I'm in love with the coco. I'm in love with the coco.
สวัสดีครับ อยู่กับผม Hugo Channel ครับ วันนี้ก็จะพามาสุ่มชุด OG-ANIC นะครับ ที่ทุกคนรอคอย โอ้โห โคตรเฟี้ยว เป็นไงครับ ผมก็มีงบอยู่ที่ 2,184 เพชรนะ ผมก็หวังว่าจะได้นะ แต่ก็น่าจะไม่ได้หรอก เพราะมันมาในกิจกรรมรูปแบบนี้ โอเคก็ในกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับ มีชุด OG-ANIC ไอวอลแล้วก็น่าจะเป็นกระเป๋าปะบันนี่กิสตาแล้วก็ท่าพลังเงิน นั่นแหละ พลังแห่งเงิน แล้วก็แอร์บอร์ดครับ แล้วก็กระทะ โอเค ในกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะ เราไปเริ่มสุ่มกันเลย ครั้งแรกเริ่มที่ 9 เพชรนะครับ ปิดการแจ้งเตือนไป ไม่ต้องลุ้นครับ <laughs> skin ปืน ชัวร์มันต้องออกอันสุดท้าย 49 เพชรครับ <laughs> ไม่ต้องเดา 99 เพชรครับ กระทะ แน่นอน อันสุดท้ายแน่นอนครับทุกคน แอร์บอร์ดครับ ชัวร์ป้าบ ท่าเต้นชัวร์นั่น หูฟังชัวร์นั่น โอ้โห 99 เพชร เย็ดเค ไอวอลครับ อันสุดท้ายอยู่ที่ 1,499 เพชรนะ โอเค เดี๋ยว พี่เติมเงินเพิ่มก่อนนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ น้องพี่ก็ได้เติมมาเพิ่มแล้วนะ อีก 2,200 ได้ประมาณเข้ากิจกรรมผิดอีก ไปครับ ชุดสุดท้าย ได้แน่นอน เปี้ย ออกเลยชุด OG-ANIC โอเค ที่เราได้มานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ บอกว่าเราได้อะไรมากันบ้าง ได้ skin ปืน เปิดไปเลย แพ็กเกจนี่นะครับ ชุด OG-ANIC ก็ที่ทุกคนรอคอย ถือว่าสวยเลยนะครับ จัดว่าเด็ด โอเค ก็ถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องสุ่มนะ สำหรับพี่พี่คิดว่างั้น เราก็ได้ตั๋วเหมือนตั๋วไดมอนด์มาอันนึง โอเค สวมใส่โชว์เลย นี่นะครับ เท่ไหมครับ
Chegou a hora, solta o som.
โอเค คลิปนี้ก็พี่มีรหัสแจกนะ แต่พี่ยังไม่ได้ลงคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแจกรหัสตอนครบ 1,500 Subscribe ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ